สวัสดีค่ะ ลูกน้ำนะคะ วันนี้นะคะ ลูกน้ำจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ ให้ทุกคนนะคะ มีผิวสวยใสแบบง่ายๆนะคะ จากการดูแลตัวเองค่ะ จากภายในสู่ภายนอกรับรองว่าวิ้งแน่นอนเลยค่ะ กับตัวนี้เลย วีว่านะคะแช่ดาแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสเต็มเซลล์แบบผงนะคะ ง่ายมากๆเลยแค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็อมไว้ใต้ลิ้นแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยดีกว่านะคะ
Viva.